ใครที่เดินทางไปเที่ยวจังหวัดสุโขทัยน่าจะเคยไปวัดศรีชุม แต่ไม่ทราบว่ามีใครเคยได้ยินตำนานพระพุทธรูปพูดได้กันบ้างหรือเปล่านะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดของโบราณสถานในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยที่มีชื่อเรียกว่าพระพุทธอาจนะ เชื่อกันว่าพระพุทธรูปรูปนี้เป็นพระพุทธรูปพูดได้ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกกองทัพไปปราบกบฏที่เมืองสวรรคโลกนั้น ได้มีการเรียกชุมนุมเหล่าแม่ทัพนายกองและทหารที่วัดศรีชุมก่อน แต่ทว่าการทำศึกสงครามในครั้งนั้น เหล่าทหารไม่ค่อยมีกำลังใจในการสู้รบเท่าไหร่ เมื่อพระนเรศวรเห็นดังนั้นจึงได้จัดให้มีพิธีเสี่ยงทายกับพระพุทธรูป โดยเสี่ยงทายว่าหากการรบชนะขอให้พระพุทธอาจนะกล่าวตอบ ซึ่งผลของการเสี่ยงทายคือพระพุทธอาจนะก็ได้กล่าวตอบกลับมา ทำให้กองทัพของสมเด็จพระนเรศวรมีขวัญกำลังใจในการทำศึกสงครามเพื่อบ้านเมืองเพิ่มขึ้นมาก แต่เรื่องราวเหล่านี้ที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเสียงของพระพุทธรูปนั้น จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายขององค์พระนเรศวรที่ให้ทหารปืนขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในช่องเล็กๆด้านหลังพระเศียรและให้ส่งเสียงตอบกลับมาเพื่อที่จะปลุกขวัญกำลังใจเหล่าทหารให้ฮึกเหิมมากขึ้น นี่จึงเป็นที่มาของเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาของพระพุทธรูปพูดได้ณวัดศรีชุมแห่งอาณาจักรสุโขทัยแห่งนี้ค่ะ